ครูบาอาจารย์หรือท่านเจ้าพระคุณสมเด็จก็ยังอยู่ หมายถึงว่า ใจเราเนี่ยเห็นว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยมีคุณ ครูบาอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอนท่านได้สร้างวัดวาอารามไว้ยังความศรัทธานั้นให้ดำรงอยู่ ตั้งมั่นในใจของเราก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา ตั้งแต่หลวงพ่อ มรณภาพพระอาจารย์ก็คิดโยโยมจะมา ทำบุญเหมือนเดิมไหมเนาะเพราะว่าหลวงพ่อไม่อยู่แล้ว แต่เห็นงานงานต่างๆญาติโยมก็ยังมา ประพฤติปฏิบัติโดยเฉพาะการมาเรียนสมาธิหรือมาทำสมาธิ ถือว่า ยังความเลื่อมใสศรัทธาให้กับญาติโยม ในการประพฤติปฏิบัติถึงแม้ว่า ท่านจะ ดับขันนะไปแล้วแต่ว่าเราก็ยังประพฤติปฏิบัติซึ่งตามแนวทางที่ท่านได้ อบรมสั่งสอนพวกเราเอาไว้นะก็อนุโมทนากับ คณะญาติโยมทุกท่าน รายชื่อคณะเจ้าภาพญาติโยมที่มาถวายเยอะ <laughs> ขออ่านอนุโมทนา บางท่านนะโยม ชูชาติโยมนภาพร ภูลเจริญ ได้ มีจิตศรัทธาร่วมสร้าง ราชสีห์ถวายวัดศรีรัตนธรรมาราม แล้วก็ได้ถวายไทยธรรมแด่ พระเถรานุเถระ ในการ ทำบุญทักษิณานุปทานท่านเจ้าพระคุณสมเด็จระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หกแสนห้าหมื่น หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท
สาธ
สาธุุ อันนี้สร้างราชสีห์ ทางเข้าอุโบสถ โยมไปดูได้ตอนนี้กำลังติดตั้งอยู่ <laughs> ทางเข้าพระมหาเจดีย์เนี่ยเป็นพญานาค พญานาคสี่คู่ สี่ตระกูลหรือว่าแปดตน ทางเข้า พระอาจารย์ก็ตั้งชื่อทางเข้าทั้งสี่ทาง ทางหนึ่งจิตรดาวัน ทางหนึ่งมิสกวัน ทางหนึ่งปารุสกวัน อันนี้เป็นชื่อของสวน ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในคติท่านก็จะมีสวน ทั้งหมดสี่ทิศ ซึ่งสี่ทิศเนี่ยสวน มิสกวันก็อยู่ทางทิศเหนืออย่างเงี้ย ปารุสกวันก็อยู่ทางทิศตะวันออกอย่างเงี้ยก็เลยเอาชื่อสวนเนี่ยมาตั้งเป็นทางเข้า พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ วัดศรีรัตนธรรมารามเราพอเราเข้าไปเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยสวนนี้อยู่ทางทิศนี้สวนนี้อยู่ทางทิศนี้ วันนี้วันที่ห้านะธันวาคมเป็นวันศุกร์นะทุกท่านก็ พ้องตามชื่อคำว่าสุขคำว่าสุข เราก็มีความสุขกันในการมาทำบุญ พระอาจารย์ก็หมายเอาวันนี้ซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาติ เป็นวัน คล้ายวันพระราชสมภพ ของสมเด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เป็นวันชาติไทยด้วยในวันนี้ แล้วก็ที่สำคัญ เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่ง ปีมะเสง ได้ เชิญชวนคณะศรัทธาญาติโยมในการมาประกอบพิธีเททองหล่อพระศรีวลี ญาติโยมจะเห็นทางเข้าวัดศรีเข้ามาผ่านซุ้มประตูวัดเข้ามาจะเห็น วิหารอยู่หลังหนึ่งเป็นวิหารถวายพระศิวลี วิหารเราเสร็จแล้ว เหลือพระศิวลีองค์ยืนที่จะอัญเชิญขึ้นตั้งประดิษฐาน ให้ญาติโยมได้สักการะบูชา ท่านก็ถือว่าเป็นพระมหาเถระรูปหนึ่งที่มีบุญญาธิการมาก เวลาหลวงพ่อเรา เขียน แผ่นทองก็ดีหรือว่าเขียนผ้ายันก็ดีเนี่ย ทุกครั้งท่านจะเขียนคาถาพระศรีวลี คือคำว่านะชาลีติ อยู่ทุกครั้งไป ในวาระแห่งการ ฉลองเก้าสิบปีอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อเนี่ย ท่าน ทำพิธี อธิษฐานจิตพระประธานที่วัดธรรมมงคลแล้วก็นั่งสมาธิเดี่ยว ที่อุโบสถวัดธรรมมงคลแล้วก็เขียนแผ่นทอง ลงในแผ่นทองแจกญาติโยมนะที่ร่วมในพิธีนี่เขียนคาถาเดียวคือคาถาพระศิวลี ถือว่าเป็นพระมหาเถระที่ได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้มีลาภมาก การที่ท่านมีลาภมาก ก็เพราะว่าท่านได้สั่งสมบารมีไว้มากตามประวัติที่ท่านได้บำเพ็ญมา ดังนั้นเพื่อเป็นการระลึกถึงสังฆานุสติหรือเป็นพระมหาเถระที่เป็นแบบอย่างในการสั่งสมบุญบารมีของเราท่านทั้งหลาย ก็ได้ มีความตั้งใจที่จะสร้าง พระศิวลีประดิษฐานไว้ให้กับญาติโยมได้สักการะบูชา มีครอบครัวปราสาททองโอสถนำโดยคุณหมอประเสริฐปราสาททองโอสถคุณแม่วันลีปราสาททองโอสถ ก็มีจิตศรัทธาในการที่จะ เป็นเจ้าภาพหล่อพระศิวลีถวายประดิษฐานไว้ให้ญาติโยมได้สักการะบูชา ดังนั้นวันนี้ก็จะได้ประกอบพิธีเป็นมงคลเพื่อนำมาซึ่งความมีโชคลาภและความโชคดีเกิดขึ้นกับญาติโยมทั้งหลาย และอีกอันหนึ่ง ญาติโยมได้ ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเราก็จะร่วมกันสวดมนต์ถวายพระองค์ท่านเป็นพระราชกุศล และโยมก็ถวายปลาบึก ปลาบึกพระอาจารย์มาเนี่ยเก้าตัว ปลาบึกเนี่ยไม่ใช่ตัวเล็กๆนะพระอาจารย์ปล่อย ปล่อยตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเกิดห้าธันวาเก้าตัว ลงที่ สระน้ำ สระน้ำที่อุโบสถกลางน้ำพระมหาเจดีย์กลางน้ำเนี่ยสิบกว่าไร่สิบหก สิบเจ็ดไร่ ปล่อยตั้งแต่ปีหกสี่ หกห้า เก้าตัวตัวแล้วเจ็ดสิบโลบ้างแปดสิบโลบ้าง โยมคิดดูว่าตั้งแต่ปีหกห้าจนถึงปีหกแปดเนี่ยยังไม่เคยเห็นปลาบึกเลย ไม่รู้ไปไหนน่าจะอยู่ในนั้นนะ แต่เวลาเขาเอาอาหารไปให้เนี่ยหายตลอดนะอาหาร วันนี้ก็จะปล่อยอีกเก้าตัว เก้าตัวรวมแล้วเนี่ยเป็นสิบแปดตัว นะปลาบึกใหญ่ ปลาบึกถือว่าเป็นสัตว์น้ำใหญ่ขนาดใหญ่ ปล่อยไว้ที่นี่ก็ให้เชื่อว่า ก็เป็นเขตอภัยทาน อยู่ในวัด แล้วทีเนี้ยพระอาจารย์ ก็นึกถึงเขานะนึกถึงปลาบึกนึกถึงสัตว์ต่างๆเนี่ย เวลาพระเขาสวดมนต์เวลาโยมเขามาสวดมนต์เวลาเขามานั่งสมาธิมัน มันย่อมได้ได้ยินน่ะได้ยิน นะก็ย่อมได้อานิสงส์ใจเขาระลึกได้ หมายถึงว่าอยู่ในวัดนะนะหมายถึงว่าเป็นที่เป็นเขตอภัยทานมีความ ปลอดภัยในความเป็นสัตว์ทั้งหลาย แล้วอุโบสถกลางน้ำ ที่พระมหาเจดีย์กลางน้ำเราเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ รวมแล้วเกือบยี่สิบไร่ของอุโบสถเราก็ได้ ปล่อยสัตว์เป็นอภัยทานได้ เขาเรียกว่า ปล่อยปลาบึกกัน ปลาบึกเก้าตัว ปลาคาร์ฟอีก หนึ่งพันสองร้อย ตัวนะ จะได้สวดมนต์เสร็จแล้วก็ปล่อยด้วยกันนะญาติโยมทุกท่านเนี่ยปล่อยด้วยกัน เวลาคนเข้ามาให้อาหารปลาคาร์ฟมาเขาก็มีความสุขแล้วก็มีความสุขไปด้วย แล้วก็มีผู้คนได้มาให้อาหารมาเลี้ยงก็ได้อานิสงส์ ในช่วงบ่าย นำพาญาติโยมท่านไหนพออยู่ได้ ชั้นหนึ่งของพระมหาเจดีย์เนี่ยเราสร้าง บุษบก ประดิษฐานอัฐิธาตุท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อ ไว้เป็นที่สักการะของคณะศิษยานุศิษย์ บุษบกเนี่ยใกล้จะแล้วเสร็จแล้ว สัญลักษณ์ของการสร้างเจดีย์ก็ดีสร้างสิ่ง ต่างๆที่ใกล้จะแล้วเสร็จก็คือการยกยกยอดนะยกยอด เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ เขาว่ากันอย่างนั้น ทีนี้บุษบกที่ญาติโยมทั้งหลายร่วมกันบริจาคคนละเล็กคนละน้อย ก่อร่างสร้างเป็นบุษบกถวายเป็นอาจารยบูชาแด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อใกล้จะแล้วเสร็จ พระอาจารย์ก็หมายเอาวันนี้เป็นวันดีแล้วก็จะเป็นวันพ่อด้วยถวายบูชาคุณแด่หลวงพ่อ ก็จะยกพุ่มพุ่มยอดนะ บุษบกชั้นหนึ่งของพระ เกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ขึ้นประดิษฐาน เพื่อที่จะ เข้าสู่การประกอบพิธีทักษิณานุปทานแด่หลวงพ่อในวัน ที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสองที่จะถึงนี้ เจดีย์พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ ชั้นบนสุดนะเป็นยอด ยอดทองคำ ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จมาเป็นองค์ประธานในการยกยอดไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว วันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้คือจุดที่สูงที่สุดแล้ว นะยกยอดขึ้นประดิษฐาน แล้วทีนี้ชั้นสามของพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์เนี่ย ก็จะยกฉัตร เหนือพระเกศาธาตุพระบรมสารีริกธาตุก็เป็นบุษบกอีกองค์หนึ่งบรรจุพระเกศาธาตุพระบรมสารีริกธาตุ อันนี้เอาไว้ยกฉัตรตอนที่ฉลองเจดีย์ ซึ่งก็คงจะ ฉลองในเร็ววันนี้เพราะว่าเจดีย์ก็ใกล้จะแล้วเสร็จ ทีนี้ชั้นหนึ่งของพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์จะเป็นบุษบกประดิษฐานอธิธาตุหลวงพ่อ เราจะยกพุ่มยอดกันในวันนี้ เพื่อที่จะขึ้นประดิษฐาน ดังนั้นญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมบุญกุศลด้วยกันในวันนี้เราก็ร่วมบุญด้วยกันให้ได้อานิสงส์ผลบุญ แล้วก็ทั้งหลายทั้งปวงก็เกิดจากศรัทธาญาติโยมที่ร่วมกันสร้าง สิ่งที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนถ้าเกิดเรามีจิตศรัทธาเลื่อมใส ด้วยความตั้งใจด้วยความวิริยะอุตสาหะก็สามารถทำให้สำเร็จตามความตั้งใจและที่สำคัญ เราทำบูชาคุณแด่หลวงพ่อทำถวายเป็นพุทธบูชาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็อนุโมทนากับ คณะญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมกัน นะทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารทั้ง สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ท่านในวันนี้ได้บุญกุศลคุณงามความดีที่ทุกท่านได้บำเพ็ญ ขอให้เป็น บุญวาสนาบารมีนะส่งเสริมให้ทุกท่านได้เจริญด้วยอายุวันนะสุขภาละ เจริญในธรรมคำสอนให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ